ก่อนอื่นนะฮะถ้าเราจะเลือกต้นไม้เราก็ต้องรู้จักต้นไม้ก่อน ต้นไม้มีอยู่หลายชนิดมากนะฮะเดี๋ยวจะกรุ๊ปให้คร่าวๆ ต้นไม้โดยทั่วๆไปก็จะมีรากนะที่เรารู้จักกันอยู่ก็คือไว้สำหรับดูดอาหารพยุงต้น แล้วก็มีสิ่งที่เราอยากได้ก็คือส่วนที่เลยดินขึ้นมานะฮะก็คือทรงพุ่มข้างบนนะฮะทรงพุ่มมันก็จะมีใบ มีดอกแล้วก็มีผลนะครับทีนี้เรามาดูก่อน ว่าเราจะเลือกชนิดไหนไว้ที่บ้าน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้นไม้เนี่ย มันมี คร่าวๆนะฮะก็คือไม้ยืนต้น ไม้เลื้อยทีนี้ไม้ยืนต้นจะมี2ไซส์ก็คือไม้ยืนต้นที่เราเรียกว่า ลำต้นขนาดใหญ่กับไม้พุ่มนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็มักจะไม่มาปลูกที่บ้าน เนื่องจากว่ามันมีระบบรากที่แข็งแรงมาก แล้วก็ใหญ่มากมันจะมีโอกาสที่เราจะพลาดนะครับ ที่เราปลูกไว้บริเวณบ้านเนี่ย บางทีจะเผลอนะครับอย่างเช่นต้นขนุนเงี้ยเขาบอกว่าปลูกต้นขนุนนะครับมันจะช่วย สนับสนุนให้เราก้าวหน้านะฮะแต่ถ้าเผลอนะฮะมันหนุนบ้านเราขึ้นไปด้วยนะฮะมันก็จะบ้านพังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปลูกด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม้พวกนี้ดีทั้งนั้นเลยนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้ดูแลเนี่ยจะลำบากมันจะรบกวนเรา ทีนี้เราจะปลูกอะไรดีล่ะหรือปลูกไม่ได้เลยมีฮะมีต้นไม้ที่มีระบบรากฝอยนะครับเล็กๆที่พอจะให้ร่มเงาได้ ให้กลิ่นหอมๆกับเราได้ให้ผลได้ อันนี้ก็มีนะครับอย่างเช่นไม้พุ่มเล็กๆลูกก็เล็กลงหน่อยนะฮะเชอรี่อย่างเงี้ยก็ปลูกได้ องุ่นเป็นไม้เถาเลื้อยก็ปลูกได้นะครับ แต่วันนี้นะฮะจะแนะนำต้นไม้สักต้นหนึ่งซึ่งผมคุ้นเคยกับมันมากแต่หลายคนก็คุ้นเคยแต่อาจจะไม่ชอบมันนะฮะมันคือต้น เล็บมือนาง นะฮะมีแบบกลีบดอกซ้อนกับกลีบดอกราคือชั้นเดียว ต้นนี้ชอบมากเพราะว่าหอม หอมเช้าหอมเย็นนะฮะก่อนไปทำงานก็ได้กลิ่นก็สดชื่น ก่อนที่จะเข้านอนหรือว่าเข้ามาถึงบ้านก็ได้กลิ่นพวกนี้ก็จะสดชื่นนะครับ ข้อดีของมันก็คือใช้พื้นที่ปลูกน้อย นะครับ ผมมีบ้านหลังนึงเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะฮะ ปัญหามากที่สุดก็คือใครๆเขาอยากใช้ที่ดินหน้าบ้าน จอดรถ ทำที่นั่งเล่น เห็นไหมฮะหมดแล้ว ไม่เหลือให้ต้นไม้เลย ที่บ้านที่ผมปลูกอยู่มีต้นเล็บมือนางอยู่ต้นหนึ่งใช้เนื้อที่1ตารางฟุตนะฮะปลูกลงไปแล้วก็ ไม่ได้ใช้ชั้นล่างนะฮะช่อของต้นไม้จะไปโผล่อยู่ชั้นที่2ซึ่งต้องทำกันศาสตร์เล็กๆที่เขาเรียกกันศาสตร์เขาเรียกระแนงไม้อยู่ตรงหน้าต่างนะครับ เพื่อที่ให้มันเจริญเติบโตบริเวณนั้นนะ โอ้ ใช้ได้ดีมากได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็ร่มเงาที่จะช่วยลดอุณหภูมิภายในห้องนอน นะฮะได้ดีมากๆเลยผมชอบมากแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องขายบ้านหลังนั้นไป ที่เล่าแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้คนดูว่าคนที่เขามาซื้อต่อเขารู้สึกไง เขาไม่อยากได้ต้นไม้เลยนะฮะแต่แนะนำบอกเขาว่า ต้นไม้ต้นเนี้ย ตัดไม่ยากฮะลำต้นมีกว้างอยู่นิ้วครึ่งถึง2นิ้วเอง ถ้าไม่อยากได้เนี่ยตัดแป๊บเดียวแต่ลองใช้ประโยชน์จากมันก่อนนะครับ เป็นเวลาตอนนี้14ปีแล้วนะฮะ12ถึง14ปีแล้วต้นนั้นยังอยู่นะฮะ เขาชอบมันมากเขาบอกต้องขอบคุณมากที่ไม่ได้ตัดมันวันนั้นนะฮะ และมือนางต้นนั้นวันนี้ยังหอมอยู่นะฮะอายุ14ปีบวกผมปลูกแล้ว5ปี ร่วม20ปีนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะฮะ มีข้อดีก็คือมีกลิ่นหอมมีร่มเงาได้ตัดแต่งได้ แต่ มีหนอนอะ หนอนก็ไม่ได้มีทั้งปีนะฮะมีเฉพาะช่วงเกิดใบอ่อนการดูแลหนอนพวกนี้ไม่ยากครับรู้ว่ามีผีเสื้อมาไข่เขาเก็บออกแค่นี้จบละไม่ต้องโตเป็นหนอนเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็คือการ วิธีปลูกนะฮะอันดับแรกคือ ไม่ชอบที่น้ำแฉะนะฮะดินร่วนนะดินร่วนทั่วไปเลยนะครับให้ปุ๋ยนะฮะก็ไม่มากฮะปีหนึ่งสัก 2-3 ครั้งนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีก็ได้แต่เสนอว่า ปุ๋ยเคมีปีละครั้งก็พอปุ๋ยคอกสัก2ครั้งน่าจะดีนะครับแค่นี้มันก็ดีใจแล้วเพราะมันกินอาหารไม่ค่อยเปลืองนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับมันก็เลยมีพื้นที่น้อยหน่อยแต่บ้านไหนที่มีพื้นที่กว้างมากหน่อยนะครับ ก็ปลูกให้ทำเป็นซุ้มไม้เล็กๆก็ได้นะครับ นะฮะตรงนั้นก็จะช่วยทำให้เกิดร่มเงาในข้างบ้านได้แล้วก็มีที่นั่งกว้างมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันทุกๆปีที่เราตัดแต่งต้นไม้เนี่ย กิ่งของมันนะฮะเอาไปปักชำไปแจกเพื่อนบ้านก็ได้ที่ชอบนะฮะ นะครับตรงนี้ก็สามารถปักชำได้ปีหนึ่งหลายต้นเลยนะครับหรือถ้าเราจะนำมันมา ปลูกใส่กระถางอีกด้วยก็ได้นะครับเพราะต้นไม้พวกนี้นะครับสามารถตัดแต่งให้ข้อมันถี่ๆแล้วมันก็จะเป็นไม้พุ่มในกระถางได้นะฮะตรงนี้ การดูแลไม้กระถางพวกนี้ก็ไม่ยุ่งยากก็เหมือนดูแลต้น เล็บมือนางที่เราปลูกเป็นต้นโตนั่นก็ได้นะครับ อัตราการร่วงของใบก็ อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มปานกลางนะฮะใบมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับก็คือกว้างประมาณสัก 4-5 เซนติเมตรนะฮะแล้วก็ยาวประมาณถึง 6-7 เซนติเมตรเอง นะอัตราการร่วงของใบจะเยอะนิดนึงแต่ว่าถือว่ามากไหมก็ไม่มากนะครับสำหรับคนที่ปลูกเป็นซุ้มไม้ที่บ้านนะฮะ ก็ดูแลแบบสบายๆการตัดแต่งเนี่ยอาจจะต้องทำถี่หน่อยในหน้าฝนนะฮะหน้าแล้งก็น้อยหน่อยหน้าฝนเนี่ยนะควรจะดูแลเงยขึ้นไปดูเดือนละครั้งก็ยังได้เลยไม่จะได้ไม่เหนื่อย เงยขึ้นไปดูว่า ทุกๆเดือน แล้วก็สักเดือนครึ่งตัดครั้งก็ได้นะครับ มันไม่ไปไหนฮะ ตัดวิธีตัดนะฮะก็เดี๋ยวนี้มีกรรไกรยาวๆนะครับ ที่เราเรียกว่ากรรไกรที่ยาวประมาณสัก2 เมตรครึ่งได้ ไม่ต้องปีนขึ้นไปตัดให้ตกลงมานะฮะ ตัดเนี่ยไม่ยากครับ ใช้กรรไกรพวกนี้แล้วก็ตัดเสร็จแล้วมันไม่ร่วงปลิวไปบ้านข้างๆนะฮะเพราะมันมีที่หนีบนะฮะ ตัดทุกเดือนเนี่ย ผมว่าตัดเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 ยอดเองไม่เยอะครับ แล้วถ้ามากหน่อยในหน้าฝนก็จะประมาณสักเต็มที่ 10 ยอด หน้าฝนก็มีสัก 3 เดือน นะฮะก็30 ยอดไม่เหนื่อยเนาะปีหนึ่งรวบรวมแล้วก็ประมาณสัก 40-50 ยอดนะเฉลี่ยแล้วต่อเดือนก็ 12 5 60 มี 5 ยอดเอง หมูหมูสบายมากเลยงั้นปลูกเล็บมือนางได้นะครับ โอเคนะฮะสนใจตรงนี้ปลูกไหมฮะปลูกนะครับ